สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนและสมาชิกห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เป็นตอนที่ 2 ของเรื่องการฟังประกาศบนขนส่งมวลชนนะคะ บนรถรางรถไฟและรถเมล์นะคะ ซึ่งตอนแรก Magrood ทำให้ก่อนที่ Magrood จะไปภาวนาเนาะ ตอนนี้มาต่อตอนที่ 2 นะคะ เพราะว่าในห้องนี้นะคะ ห้องของคุณอุลเละที่เป็นห้องฟรี เป็นห้อง Vi studerar svenska ไปอยู่นอร์เวย์2อาทิตย์กำลังฝึกภาษานอร์เวย์นะคะ เรียนภาษานอร์เวย์บ้างบางคำนะคะ โอเค กลับมาแล้วพูดภาษาสวีเดนเพี้ยนๆนิดนึง ขออภัยด้วยนะคะ โอเค ตั้งใจว่าในอนาคตจะเรียนภาษานอร์เวย์ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้โฟกัสที่ภาษาสวีเดนก่อน เดี๋ยว Magrood ขอแชร์แป๊บนึงนะคะ คิดถึงสมาชิกในห้อง ใครที่ดูไลฟ์นี้แชร์ได้นะคะ เพราะว่าเป็นไลฟ์ฟรีค่ะ ของ Magrood จะมีไลฟ์2แบบนะคะ ไลฟ์ฟรีกับไลฟ์ที่สมาชิกที่เสียตังค์เท่านั้นถึงจะดูได้นะคะ ไลฟ์นี้ฟรีดูได้ค่ะ ให้ห้องติวไวยากรณ์ด้วย ห้องไหนอีก ห้องภาษาด้วยได้ โอเค โอเค เรียบร้อยค่ะ โอเคนะคะข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะคะ Magrood ได้รับความเมตตาจากสมาชิกในห้อง Vi studerar svenska Vi studerar svenska นะคะ แปลว่าเราเรียนภาษาสวีเดน เดี๋ยวไปเอาปากกาแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้แชร์กันก่อนนะคะ Magrood ไปเอาปากกาแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ประโยคแรกนะคะ ประโยคแรกคือ Restaurangvagnen öppnar หรือ stänger om 10 minuter Restaurangvagnen öppnar แปลว่าเปิดนะคะ เปิดหรือปิดแล้วแต่สถานการณ์นะคะ Restaurangvagnen öppnar om 10 minuter Restaurangvagnen öppnar om 10 minuter แปลว่าตู้หรือตู้เนาะ ตู้รถไฟนะคะโบกี้นะคะโบกี้ที่เป็นร้านอาหารเนี่ยนะคะ รถไฟของสวีเดนที่วิ่งระหว่างเมืองที่วิ่งระยะไกลนิดนึงเนี่ยเขาจะมีโบกี้สำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งโบกี้ตรงนั้นเขาเรียกว่า restaurangvagn vagn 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 Restaurangvagnen öppnar öppnar แปลว่าเปิด om แปลว่าอีก om มีความหมายหลายอย่างนะคะ om jag pratar om Kalle ฉันพูดเกี่ยวกับคัลเละนะคะอ่ะให้คำว่า om om ไม่ได้แปลว่าเอาใส่ปากแล้วค้างไว้ในปากนะคะ om ภาษาสวีเดน แปลว่า om om ถ้าตึด om แปลว่า อีกก็ได้นะคะ อีก หรือแปลว่า เกี่ยวกับก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับบริบทนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Om 10 minuter แปลว่าอีก 10 นาที Jag pratar om Kalle ฉันพูดเกี่ยวกับ Kalle Jag pratar om Kalle โอเคนะคะคำศัพท์คำหนึ่งมีความหมายหลายความหมาย แนะนำให้จดเป็นประโยคไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อดูว่ามีใคร
นะคะ
อึบอึบ
ยกตัวอย่างเช่น
สวัสดีค่ะ โอ้ดีใจจังเลยนะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงแชร์ได้นะคะไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ฟรีแชร์ได้นะคะ แล้วเดี๋ยว Magrood จะแนะนำห้องเรียนออนไลน์ของ Magrood ด้วยว่ามันดียังไง เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา หลงทางเสียเวลา หลงติดยาเสียอนาคตนะคะถ้าอยากจะเรียนง่ายๆ สบายๆ สไตล์ Magrood เนี่ยนะคะ สมัครเรียนได้นะคะ หรืออยากรอของฟรีก็ได้ค่ะ ของฟรีก็จะได้กระปิบกระปอยนะคะ ถ้าเกิดบทเรียนมันก็จะได้เป็นรูปแบบชัดเจน โอเค Restaurangvagnen öppnar om 10 minuter ใครแปลได้ช่วยแปลมาด้วยนะคะ Restaurangvagnen öppnar om 10 minuter ฟังซ้ำๆ3รอบแล้วพูดตาม Restaurangvagnen öppnar om 10 minuter Restaurangvagnen öppnar om 10 minuter Restaurangvagnen öppnar om 10 minuter แปลว่าอะไรเขียนมานะคะ ต่อไปถ้าจะบอกว่าโบกี้ห้องอาหารโบกี้ที่เป็นร้านอาหารเนี่ยปิดในอีก 10 นาที อีก 10 นาทีจะปิด จะพูดว่าอย่างไรเขียนมาเลยนะคะโบกี้ร้านอาหารเนี่ยจะปิดในอีก 10 นาที เขียนว่าอย่างไร เขียนมาเลยนะคะ การเรียนที่เรามีส่วนร่วมมันจะได้ผลมากขึ้นนะคะ โอเค เฉลยให้ค่ะ ถ้าจะบอกว่าจะปิดอีก 10 นาทีก็คือ Restaurangvagnen stänger om 10 minuter Restaurangvagnen stänger om 10 minuter นะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนจาก 10 นาทีเป็นจำนวนอื่นก็เปลี่ยนไปนะคะ ต้องเรียนรู้เรื่องตัวเลขเนาะ ต่อไปประโยคต่อไปนะคะ Vi อึบประโยคต่อไปคือ Vi inväntar grön signal Vi inväntar grön signal นะคะ invänta inväntar นะคะ เป็น partikelverb แปลว่า väntar in vänta in vänta แปลว่ารอ vänta in ก็คือรอ รอนะคะ รอเหมือนกันค่ะ มันเป็นภาษาทางการมากขึ้นนะคะ Vi inväntar grön signal เรารอสัญญาณสีเขียว สัญญาณไฟเขียวนั่นเองนะคะ คือรอให้ไปได้ Vi inväntar grön signal Vi inväntar grön signal สำคัญนะคะในการที่เราจะฟังคำประกาศบนรถเมล์รถไฟรถรางได้ ไม่อย่างนั้นเราไม่รู้เรื่องนะ เขาแบบว่ารถมีปัญหาเขาจะต้องเปลี่ยนไปนั่งรถเมล์อะไรอย่างนี้เราไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นฝึกไว้นะคะ ฝึกไว้ต้องขอบคุณเจ้าของคำถามด้วยนะคะ มีคนถามคำถามนี้มา ต่อไป เอาประโยคต่อไปนะคะ ประโยคต่อไปคือ Nästa nästa แปลว่าต่อไป nästa ต่อไป บางทีเวลาที่เราต่อคิวอยู่เนี่ยเราจะได้ยินคำว่า nästa ก็คือคนต่อไป คนถัดไป nästa แปลว่าต่อไป Hässleholm คือชื่อสถานที่ชื่อเมืองนะคะ nästa Hässleholm nästa Hässleholm แปลว่า ต่อไปคือ Hässleholm สถานีต่อไป Hässleholm ก็ได้นะคะ หรือบางทีเขาอาจจะพูดว่า nästa station nästa station แล้วก็ใส่ชื่อ ป้ายหรือสถานีนะคะ nästa station สถานีต่อไปหรือ nästa เฉยๆก็ได้นะคะ ต่อไป Hör ออกเสียงถูกไหมเนี่ย Hör Hör sen โอเคนะ ประโยคนี้เขาบอกว่า nästa Hässleholm och Hör sen แปลว่าสถานีต่อไปหรือว่าป้ายต่อไปคือ Hässleholm แล้วหลังจากนั้นจะเป็น Hör Hör นะคะคำว่า sen บางทีเขาจะใช้คำว่า därefter นะคะ därefter หลังจากนั้น โอเคนะ จะถัดไป 2 อัน ป้ายถัดไปคือ Hässleholm หลังจากนั้นจะเป็น Hör โอเคนะคะ ตรงนี้บางทีเราจะอาจจะเห็นเป็นตัวหนังสือวิ่งบนป้ายของรถเมล์หรือรถไฟนะคะ nästa แปลว่าถัดไปต่อไป därefter คือหลังจากนั้น โอเค ต่อไปเสร็จแล้วค่ะ ไปดูประโยคต่อไปนะคะ แชร์ได้ทักทายกันได้นะคะ ประโยคต่อไปมาดูกันนะคะ stop stop อันแรกออกเสียงว่า stop นะคะ ใครที่ได้ภาษาอังกฤษ ตั้งสตินะคะ ภาษาสวีเดนออกเสียงว่า stop โอ้ stop stop นะคะ stopp i tågtrafiken stopp i tågtrafiken på grund av polisingripande på tåget stopp i tågtrafiken på grund av polisingripande på tåget นะคะ แปลว่า เดี๋ยวแปลให้ฟังก่อน อันนี้แปลว่า รถไฟหยุด stop แปลว่าหยุดนะคะ รถไฟการจราจรทางรถไฟนี่มันหยุด på grund av แปลว่าเนื่องจากว่า มีสาเหตุมาจาก på grund av แปลว่าเนื่องจากว่าหรือมีสาเหตุมาจากนะคะ อันมีสาเหตุมาจาก police อันนี้คำนี้มาจาก police แล้วก็บวกกับ ingripande นะคะ แล้วคำว่า ingripande เนี่ยมันมาจากคำว่า gripa gripa in นะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมาดำเนินการต้องมาจัดการ มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ตำรวจต้องมาจัดการบนรถไฟนะคะ Stopp i tågtrafiken på grund av polisingripande på tåget ตรงนี้นะคะไอ้ ingripande ตรงนี้เนี่ย มันเป็น เรื่อง การ ผันคำนะคะ เมื่อเช้า Magrood เพิ่งส่งรูปให้ดูนะคะว่าในห้องติวไวยากรณ์ออนไลน์เนี่ย Magrood จะไปไลฟ์เรื่อง prefix นะคะ อันนี้เป็นตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า affix นะคะ affix คือ ตัวอักษรชุดตัวอักษรที่เอาไปเติมในคำแล้วทำให้คำนั้นน่ะมันเปลี่ยนไป ซึ่งคำนั้นน่ะเขาเรียกว่า stammen นะคะเขาเรียก stam คือ stam นี่คือโคน stam นะคะ โอเคนะ stam โอเค ไอ้ stam เนี่ยถ้าคำที่อยู่ข้างหน้ามันเนี่ยเขาจะเรียกว่า prefix นะคะคำที่เอาไปเติมข้างหน้าจะเรียกว่า prefix คำที่เติมข้างหลังจะเรียกว่า suffix นะคะ ซึ่งไอ้ prefix กับ suffix ตัวมันเองเนี่ยไม่มีความหมาย แต่พอเอาไปใส่กับโคนของคำศัพท์แล้วเนี่ยมันจะทำให้โคนของคำศัพท์เนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ ซึ่ง Magrood ทำไลฟ์ให้ฟังแล้วในห้องติวไวยากรณ์ไปฟังอย่างละเอียดได้ โอเคนะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเรารู้ถ้าเราแม่นเรื่อง prefix กับ suffix เนี่ยนะคะ คำนำหน้าแล้วก็คำเติมท้าย แล้วเราจะอ่านภาษาสวีเดนได้ง่ายขึ้น เราจะไม่ต้องเปิดหาดิกไม่ต้องเปิดพจนานุกรมหาคำศัพท์เยอะ เพราะว่าเราจะพอจะเดาคำศัพท์ได้นะคะ โอเคนะ ต่อไป ประโยคต่อไปคือ Stopp i tågtrafiken på grund av löv på spåret. Stopp i tågtrafiken på grund av löv på spåret นะคะ ก็คือการจราจรทางรถไฟหรือรถไฟเนี่ยมันหยุดเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากมีใบไม้ löv แปลว่าใบไม้นะคะ ใบไม้อยู่บนรางค่ะ อันนี้เดี๋ยวใส่หิมะไปด้วยนะคะ Snö på grund av snö på spåret นะคะ ถ้าหน้าหนาวก็จะ Magrood ไม่เคยได้ยินประกาศอย่างนี้นะคะ ว่ามีใบไม้ อยู่บนรางทำให้รถต้องหยุดต้องกวาดใบไม้ไม่เคยได้ยินนะคะ เคยได้ยินแต่ snö โอเคนะ ต่อไป Stopp i tågtrafiken på grund av solkurvor. Stopp i tågtrafiken på grund av solkurvor นะคะคำนี้ Magrood ก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ จริงๆ การสอนคนอื่นเนี่ยมันทำให้ตัวเองมีความรู้มากขึ้นด้วยนะ อันนี้มาจากคำว่า sol บวกคำว่า kurva นะคะ kurva เป็นเอกพจน์ ถ้าเป็นพหูพจน์ก็เปลี่ยน o เป็น or นะคะ kurva คนที่ทำใบขับขี่จะคุ้นเคยนะคะ มันแปลว่าโค้งนะคะ แล้วกรณีนี้เนี่ยมันหมายถึงว่ารางรถไฟเนี่ยมันโดน ความร้อนโดนแดดส่องนะคะ โดนแสงแดดส่องทำให้มันบวม โลหะบางส่วนเนี่ยมันบวม บางส่วนมันไม่บวม มันบวมไม่ทันกันทำให้รางเนี่ยมันเบี้ยว โอเคนะคะ ก็คือรถไฟหยุดเนื่องจากแดดส่องรางแล้วรางมันเบี้ยวค่ะทำให้คดโค้งไปมา โอเคนะคะ ตืดตืดตืดโอเคสังเกตเห็นอะไรไหมคะ Magrood แนะนำถ้าเจอสำนวนอะไรซ้ำๆเนี่ยให้หาความรู้ว่ามันแปลว่าอะไร เราจะได้เลย på grund av grund grund แปลว่าพื้นฐานนะคะ på grund av มีพื้นฐานมาจากเนื่องมาจากมีสาเหตุมาจากโอเคนะคะ på grund av แนะนำให้จดไว้เลยแล้วแนะนำให้จดประโยคพวกนี้ไว้บางทีเราจะเห็นเขาเขียนตัวย่อแบบนี้นะคะ PGA PGA แปลว่า på grund av นะคะ โอเคเสร็จแล้วค่ะในส่วนของเนื้อหานะคะ โอเค ต่อไป เสร็จละ อันนี้เป็นตอนที่2นะคะตอนแรก Magrood ส่งให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะถ้าใครอยากได้ส่งคอมเมนต์มาก็ได้ว่าอยากได้นะคะแล้ว Magrood จะส่งให้ส่งลิงก์ให้นะคะจะหาลิงก์มาส่งให้ โอเค ต่อไปนะคะก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับใครที่อยากเรียนภาษาสวีเดนง่ายๆสไตล์ Magrood นะคะสมัครเรียนได้นะคะถ้าเป็นเรื่องพื้นฐานแล้วคำศัพท์ประโยคในชีวิตประจำวันเนี่ยแนะนำให้เรียนห้องภาษาสวีเดนออนไลน์ by Magrood นะคะเรียนได้แม้ไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะคะหลักสูตรนี้เสร็จแล้วนะคะเข้ามาปุ๊บเรียนได้ทันทีเลยเรียนได้ทันทีเลยนะคะรับความรู้ไปเต็มๆ โอเคนะต่อไป บางคนสงสัยว่าเวลาเรียนกับ Magrood เนี่ยเรียนกี่ชั่วโมงจริงๆจำนวนชั่วโมงมันบอกไม่ได้เพราะ Magrood มาทำเพิ่มให้เรื่อยๆนะคะถ้ามีคำถามมาแล้วคำถามน่าสนใจเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่น Magrood ก็มาตอบเพิ่มให้นะคะแม้ว่าจะสอนเสร็จแล้วนะคะเวลาคือเรียนได้24ชั่วโมงเมื่อคุณสะดวกนะคะเพราะว่ามันเป็นคลิปนะคะแล้วก็ ตัวอย่างเป็นภาษาสวีเดนอธิบายเป็นภาษาไทยนะคะบทเรียนเป็นคลิป เป็นไลฟ์นะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามมา Magrood ก็มาไลฟ์ตอบคำถามซึ่งจะเป็นการตอบที่ตรงเป้านะคะบางทีเราถามคนสวีเดนได้คำตอบมาเป็นภาษาสวีเดนเราก็ต้องมาแปลเป็นภาษาไทยอีกนะคะแต่การมาเรียนกับ Magrood เนี่ยคือได้ประโยคภาษาสวีเดนมีคนแปลภาษาไทยเปรียบเทียบกับภาษาไทยให้พร้อมนะคะคุ้มสุดคุ้มนะคะเป็นทางด่วนแล้วก็สอนจากประสบการณ์นะคะ Magrood ใช้ภาษาสวีเดนเรียนภาษาสวีเดนแล้วก็ใช้ภาษาสวีเดนมา26 ปีแล้วนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะเพราะเราเรียนทางไกลนะคะเรียนที่ไหนก็ได้ค่ะโอเค อันนี้เสร็จแล้วนะคะถ้าสนใจจะสมัครก็ติดต่อน้องเคสได้นะคะถ้าน้องเคสไม่ว่างก็ติดต่อ ทีมงานคนอื่นๆได้ ตอนนี้พอเท่านี้นะคะเดี๋ยวสมาชิกห้องไม่แน่ใจว่าจะทำห้องฟรีหรือไปทำในห้องติวไวยากรณ์นะคะเพราะว่ามีคำถามมาจากนักเรียนที่เรียน SAS 1นะคะ SAS 1มีโจทย์มาจากคุณครูห้องเรียนในระบบนะคะแล้วเขาก็งงๆ Magrood ก็เลยบอกว่าอ่ะลองส่งมาให้ Magrood ดูเดี๋ยวจะมาแปลโจทย์ให้ฟังละกันเนาะจะได้ไปต่อเองได้นะคะแล้วเจอกันค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ